ครับ หลังจาก จบเรื่อง array นะครับ ผมจะ แนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ แนะนำ คำสั่งอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นทำงาน loop นะครับ loop เหมือน for นะครับ เป็นการดึงข้อมูลออกจาก array เนี่ย แต่ ไอ้ for ตัวเนี้ย มันจะลดความซับซ้อนนะครับทำให้เราง่ายขึ้นนะครับ มันจะง่ายขึ้นเยอะนะครับ มันก็คือ for in นะครับ หัวข้อนี้ก็คือ for in เรามาดูกันนะครับว่า for in คืออะไร นะครับ ต่อไปส่วน method ส่วนอะไรก็แล้วแต่ผมจะไม่พูดถึงแล้วนะครับ เพราะถือว่าสอนมาแล้วนะครับ ก็อยากรู้ก็กลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับ หรือถ้าอยากรู้ความรู้เพิ่มเติมเนี่ย ไปหาหนังสือนะครับหาหนังสือมาอ่านนะครับ ผมมี array ตัวหนึ่งนะครับ เก็บค่า string ผมมี array ตัวหนึ่งเก็บค่า string นะครับ เก็บชื่อ name ผมเก็บชื่อนะครับ ชื่อ A ชื่อ A นะครับ ชื่อ B ชื่อ C นะครับ แล้วก็ชื่อ D นี่คือข้อมูลใน array ของผม มี 4 ตัวนะครับ ตัวที่ 0 1 2 3 นะครับ เนี่ยผมจะแสดงออกมานะครับ นี่นะครับ for ตัวเก่านะครับ for ธรรมดา ก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ดูรูปแบบมันนะครับ นี่ for ตัวเก่า เห็นไหมครับ A B C D ออกมาเหมือนกันนะครับ แต่ for in เนี่ย การเขียนโค้ดส่วนเนี้ยจะง่ายขึ้นเยอะเลย นะครับ เรามาดูกันนะครับว่า for in คืออะไร นะครับ syntax เหมือนกันนะครับ syntax เหมือนกัน นะครับ เราก็ต้องมาดูก่อนนะครับว่า array ของเราเนี่ย มี type เป็นอะไรนะครับ เก็บค่าอะไร ซึ่ง array ผมเก็บเป็น string นะครับ ผมก็ต้องประกาศไป string นะครับ แล้วก็สร้างตัวแปรขึ้นมา x นะครับ แล้วคั่นด้วยจุด นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น ตัวแปรเนี่ย เราเอามาจากไหนนะครับ เอามาจากนี่ name นะครับ array ชื่อ name เราก็ใส่ไป name ก็หมายความว่า x เนี่ยเป็นสมาชิกที่อยู่ใน array ของ name นะครับ x นี้คือสมาชิก คือเราไม่ต้องมานับเหมือน for ตัวเก่าก็ต้องมานับเนี่ยว่า array เนี่ยมีกี่ตัว นะครับ array เนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ นะครับแล้วค่อยมา loop ตามขนาดของมัน แต่ for ตัวเนี้ยมันจะเช็คให้เลยนะครับว่า array เนี่ยมีกี่ตัว เราจะปริ้นค่ามาเลย เราไม่ต้องกำหนดว่าเริ่มตัวที่0เริ่มตัวที่0แล้วก็วนไปกี่ตัวนะครับ นี่เขียนแค่นี้พอ นะครับ ลองดูนะครับ ตอนปริ้นปุ๊บเราก็ปริ้นแค่ตัวแปรนี้มานะครับ ลอง run ดูนะครับ นี่ นะครับ เพิ่มอีก ผมเพิ่มอีก e นะครับ run ดู เห็นไหมครับ ได้หมดเลย นะครับ นี่คือ for in นะครับ ง่ายนิดเดียว นะครับ ถ้าเป็น int อ่ะผมสมมติผมมี array ตัวหนึ่งเก็บ int ผมก็แค่เปลี่ยนตรงนี้ เป็น int นะครับ เพราะผมจะเอาตัวนี้นะครับ แล้วค่าข้างหลัง ผมจะเอาของ a ออกมา เห็นไหมครับ array ชื่อ a ปริ้นออกมา เห็นไหมครับ ก็จะได้1 2 3 4แค่นี้เองนะครับ นี่คือ for in ง่ายๆนะครับ ง่ายกว่าเราเขียน for แบบเก่าเยอะเลย นะครับ for in ก็มีประมาณนี้นะครับ